สวัสดีค่ะ ช่องตาทอมยายมา พามาเที่ยวตลาดเช้า ตลาดสีเขียวอยู่ชัยภูมิ พามาเบิงตลาดสีเขียวอยู่ชัยภูมิ จะมีทุกวันศุกร์ เป็นตลาดพื้นเมือง ตลาดสินค้าพื้นเมือง การจุดคัดกรอง ตามธรรมเนียม คือบ่ขึ้นอ๋อ35จะมีสินค้าจากชาวบ้านมาขาย ไปทางใดดีเนาะบัดนี้เนี่ย ย่างวนติ มีส้มโอ
เป็นตลาดที่เปิดโอกาสให้เกษตรกรนำสินค้าที่ปลูกเองออกมาขายพี่น้อง มีกฎกติกาคือต้องปลอดสารพิษ อาหารที่นำออกมาขายก็ปลอดผงชูรสพี่น้อง อยู่ตลาดนี้เราจะเห็นผักพื้นบ้านแปลกๆหลายอย่าง
เป็นตลาดสีเขียว มีทุกวันศุกร์ อยู่หลังศาลากลาง จะมีชาวบ้านนำสินค้า ออกมาขาย เป็นของพื้นบ้าน ของชาวบ้าน จะพาย่างไปเบิ่งเรื่อยๆ
เออดีแล้วดีแล้ว ไปได้อยู่ ว่างไหนคะ
โอ้ผักบุ้งอ่อนกับอย่างทานตะวันเตี๋ย
จ้าอันนี้ทานตะวันอันนั้นเป็นผักบุ้ง
อ๋อ อ๋อทานตะวันอันนั้นผักบุ้งอ่อน
ต้นอ่อนทานตะวันกับต้นอ่อนผักบุ้งค่ะ
อ๋อถุงเท่าไหร่คะอันเนี้ย
20ค่ะอันนี้ถุงบาทข้างบน50ค่ะ
อันนี้ 20 อ๋อโอเคค่ะเบิ่งตลาด คนก็มาย่างหลาย เป็นตลาดที่ชาวบ้านเอาสินค้ามาขายมาวางขาย เอาสินค้าที่ปลูกเอง มันน่ากินแท้เนี่ย ผักพื้นบ้าน10 บาทเอง
มี5 บาท 10 บาทพี่น้อง ราคาบ่แพง
ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยผัก สินค้าพื้นบ้าน มีผักพื้นบ้านมาวางขาย ตลาดสีเขียว มีทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์
มีทุกวันศุกร์ค่ะ
ตลาดเกษตร
ตลาดเกษตรเห็นปะตลาดสีเขียว ตลาดเกษตร
ตลาดสีเขียวนั่นแหละ
จะมีทุกวันศุกร์นะคะ อยู่หลังศาลากลาง มีสินค้าที่ชาวบ้านเอามาขายเอง
สินค้าที่ปลูกเองขายเองพี่น้อง
สินค้าปลอดสารพิษ มาเบิ่งไปเรื่อยๆ ขนมของหวาน
เอาเน็ตมาแม่
มีข้าวหลาม ขายกับข้าวนำ
ขายกับข้าวมีซุป มีน้ำพริก มีลาบ ซุปเห็ด น่ากิน อ๋อนี่ยำปลาดุกฟู แซ่บร้านนี้แซ่บ
ซื้อยำปลาดุกฟูไปกินก่อนพี่น้อง
เอาชุดหนึ่งค่ะ
ไม่เลิกมันทำไม่ทัน ส่งหมดนะ สั่งทีละ5 โล 10 โล 7 โล
จ้ะ น้องๆเอามาขาย น้องๆจากวิไลเกษตรมาขายผัก
เป็นผักที่นักศึกษาปลูกแล้วก็เอามาขายเองค่ะพี่น้อง
จากวิไลเกษตร น้องๆมาขายผัก มีต้นไม้ มีดอกไม้ มาขาย มีผ้าพื้นเมือง มีผ้าพื้นเมืองมาขาย งามๆ อยู่หลังศาลากลาง งามๆผ้างาม ผ้าไหมผ้าฝ้าย ไปยังไปเบิ่งเรื่อยๆ
ตลาดเปิดตั้งแต่ตี 4ตี 5เลยพี่น้อง ตั้งแต่เช้าๆเลยตลาดเริ่มเปิดอะ
โอ้ยลมแห้งๆเนาะ <laughs>
ปลาแห้งพี่น้อง ปลาซิว ปลาหลด ปลาข่อ
ปลาเล็กปลาน้อย อันนี้ด้านนี้ หม่
ไปนะคะ
ำพกอันนี้หม่ำพกเตี๋ยอันนี้หม่ำพก
ค่ะ ค่ะหม่ำโพกหม่ำหมูค่ะ
หม่ำพกหม่ำหมูอันนั้นเท่าไหร่คะ
อร่อยนึงค่ะอันสุกแล้วก็อร่อยค่ะนี่อบแล้วค่ะ
อะไรนึง อ๋อ อันนี้อบแล้ว อันนี้คือสด
ค่ะ
อันนี้คืออบแล้วอันนี้คือสุกแล้ว
ค่ะ จ้าอันนี้อบแล้ว อันนี้สด
อันนี้คือหม่ำของดี
กำลังอร่อยค่ะ
ของดีชัยภูมิ
ของดีชัยภูมิค่ะ
ค่ะ ของดีของดังชัยภูมิ มีข้าวไรเบอรี่ ข้าวสามสีตลาดเกษตร มีสินค้าเกษตรมาวางขาย คุณยายซื้อพวงมาลัยนะ
เอารุ่นไหนลูก
พวงเท่าไหร่คะ
10 บาทจ้ะลูก
10 บาท
จ้าจับกลมลูก
เอาเดี๋ยว
มื้อนี้วันพระ เนี่ยไหว้ปู่ไหว้ย่า
เอาพวงหนึ่งค่ะ
ไหว้น้ำขวด รวยวันรวยคืนนะลูกนะ
ค่ะ สาธุค่ะ สาธุ ผักปลอดสารพิษ นี่สินค้า ตลาดเกษตรตลาดสีเขียวอยู่ชัยภูมิ
มีทุกวันศุกร์มาย่างเด้อพี่น้อง ตั้งแต่เช้าๆถึงสวยๆ
พวกปลากาย อาหารประเภทปลา ปลาส้มปลาแปรรูป อันไหน อ๋ออันนี้ปลาส้มฟักโอ้ย อ๋ออันนี้ปลาส้มไรกั้ง
ชุดละ100ชุดละ50
อ๋อชุดละ100ชุดละ50
จ้าเนี่ยอันนี้ชุดละ100
มีทุกราคา ปลาแปรรูปจากละหาร มาเบิ่งโอ้ยปลาตัวใหญ่ๆ มาเบิ่งไปเรื่อยๆ นี่คือปลาสด นี่ ผัก มีผักมีข้าวโพดหอมกระเทียมไข่ ไปย่างไปเรื่อยๆ วาฟเฟอร์อร่อย อันนี้คือวาฟเฟอร์อร่อย ผักจากชาวบ้านผักจากชาวบ้านอันนี้น้ำอ้อยติเนี่ย อันนี้น้ำอ้อย คุณแม่นี่น้ำอ้อยป่ะคะ
จ้าน้ำอ้อยจ้า
อ๋อเป็นน้ำอ้อย น้ำอ้อยเลย
อ๋อนี่น้ำอ้อย อันนี้น้ำอ้อยย้วย
น้ำอ้อยย้วยก็คืออ๋อเป็นน้ำอ้อยย้วย
แบบผง
อ๋อนี่เป็นผง
จ้า แบบปึกแล้วก็มีแบบกลมๆ
นี่ มีแบบกลม แบบปึกแบบนี้ต้นอ้อยเนี่ยนะ
แบบป้องอ้อยเราน่ะ แบบป้องอ้อยเราน่ะ
อ๋อจ้ะ สินค้าเกษตร เบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆคนก็มาย่างหลายอยู่เด้พี่น้องตลาดเนี่ย
แล้วน้องบอสเอาถุงที่นี่ไป
พริกหอม ข่า ตะไคร้ หน่อไม้ฝรั่ง พี่น้อง
ไปย่าง พาย่างไปเบิ่ง มีข้าวไรเบอรี่งาดำงาขาว กระตา แคบหมูขนม
ข้าวโพดปิ้ง กล้วยปิ้ง บักม่วง
โอ้อะโวคาโด
ตลาดนี้เป็นตลาดที่แยกออกมาต่างหากพี่น้องบ่ได้อยู่ในตลาดสด เป็นตลาดทุกวันศุกร์
10 บาทครับ
ผักน้ำอ้อยสด น้ำผลไม้เพื่อสุขภาพ
สินค้าเกษตรชาวบ้านเอามาวางขาย โดยตรง โอ้ย อันนี้
ผักแปบ
มีของมัก เดี๋ยวกลับมา ผักปลอดสารพิษ
ครับ
ยังเบิ่งไปเรื่อยๆ
เป็นตลาดเกษตรกรตลาดสีเขียวที่ทางจังหวัดจัดขึ้นมาเพื่อให้ชาวบ้านเกษตรกรโดยตรงเอาสินค้าที่ปลูกที่ทำมาขายเอง ทุกวันศุกร์พี่น้องมีทุกวันศุกร์
ข้าวจี่
ได้นะคะ
ข้าวจี่ร้อนๆแซ่บๆกล้วยปิ้งข้าวจี่ โอ้น่าเป็นตาแซ่บเนาะ ไปยัง ไปเรื่อยๆ ถั่วขั่ว โอ้ยผักน่ากินทั้งนั้นเลยโอ้ยผักไผ่หำ โอ้สลัด
ค่ะราชินีค่ะมีราชินีอบแห้งด้วยนะ
มะเขือเทศ ราชินีมะเขือเทศราชินี
มีอบแห้งด้วยค่ะ
อ๋ออันเนี้ย
ศรีนครฟาร์ม
อ๋อ
อันที่เป็นกล่องกล่องมันหมดค่ะ
เหรออ๋อมะเขือเทศราชินี
ค่ะ
อันนี้เป็นอบอันนี้เป็นอบ
จ้ะ
มีข้าวไรเบอรี่
ข้าวหอมนิลสุรินทร์ค่ะ
ข้าวหอมนิลสุรินทร์
หอม
เตี้ยอันนี้เตี้ยหอมนิลสุรินทร์
นุ่มหอม
เตี้ย ข้าวเหนียวติค่ะ
ข้าวเจ้าค่ะ
อ๋อเป็นข้าวเจ้า อันนี้ขนมหวาน ขนมหวานแซ่บๆมะเขือเทศ ผักหวาน บักอื้อ บักแตงตำเมี่ยงโอ้เมี่ยง
ค่ะ
เมี่ยงสมุนไพร อันนี้แหนมคุก อันนี้สลัด ผักสลัดปลอดสารพิษส่วนมากจะมีแต่ผักปลอดสารพิษพี่น้อง เพราะว่าเป็นผักที่ชาวบ้านเอามาขายเฮ็ดขาย เป็นผักปลอดสารพิษซะส่วนมากอันนี้ของหวาน ลอดช่อง ข้าวหมากก็มี ข้าวโพด ผักม่วง ข้าวโพดต้มข้าวโพดสดอะโวคาโด ฟักทองมันหน่อไม้ พริก เผือก ฝรั่ง มะละกอ ผักปลอดสารพิษพี่น้อง ยังเนี่ยโอ้ย เห็ดกระด้างแห้งผักบก ผักขามโอ้ยตอกก็มีตอกก็มีขาย ขมิ้นชันว่านชักมดลูกโหว่านเป็ดชามดลูก ผักพื้นบ้าน
เก็บเป็นอาทิตย์
สินค้าเกษตร ชาวบ้านเอามาขายเอง
ยิ้มยิ้มยิ้มกล้องมาแล้ว
อะ
คนไทยก็ยิ้มไปน้ำ
เยี่ยม ออก
แม่ค้ายังอารมณ์ดีเลย
ผักพื้นบ้าน
แม่ค้าตลาดนี้จะอารมณ์ดี
ผักเอียงเนี่ย
ค่ะผักใบหูเสือค่ะ
หูเสือ
อ๋อเนี่ยเตี่ย
ใบสาบเสือใบหูเสือ
ไปกินกับมันลาบกับยังนะ
อันนี้กินแล้วตาจะแจ้ง
แม่นบ่
จ้า
อ๋อ
แล้วก็หูไปเต้าอื้อ
หูกระเซ้าอื้อ
อีหลีอีหลี
มันเป็นผักพื้นบ้าน มันเป็นผักพื้นบ้านที่ควรจะต้องกินเป็นอย่างยิ่ง แต่ว่าคนทุกวันนี้เขาก็เริ่มไม่เข้าใจ
ผัก บ่ใครมี
เริ่มไม่มี
บ่ใครมีบ่ใครเห็นผักหูเสือเตี่ย
มันมีค่ะมันมีแต่ว่าความนิยมกินบ่มี ความนิยมกินมันหายไป
ผักหูเสือ ผักพื้นบ้านมีเด้อ
10บาทค่ะกำละ10 บาทจ้า
ไปย่างไปเลยแหละ ขนมจีบกะหรี่ปั๊บ ผักสลัดขึ้นช่าย มีทุกอย่างพี่น้อง อันนี้
บักถั่วแห่ครับบักถั่วแห่
บักถั่วแฮ อ๋อลืมซื้อ ถั่วแฮพี่น้องกินกับเมี่ยงยังแซ่บสะเดาดำโอ้น้องเพิ่งเคยเห็นเนาะ
เขาเป็นยาไงที่เขาหากันเนาะ
อ๋อเหรอคะ
โอ้นี่ไงดอกมันมองไม่เห็น
หลายปีหวังจะได้จะเป็นดอกแล้ว
อ๋อสะเดาดำ
ค่ะ
อ๋อน้องเคยเห็นเนาะ ผักเป็นผักพื้นบ้านนี่แหละ
เท่าไหร่ยาย
นะคะโอ้
5 บาทจ้ะ
เอาลอง
เหมือนกันก็สะเดาทั่วๆไปบอก
กินกับลาบกับหยังเนาะ
ผมบอก มันก็ไม่ได้
นี่ผักพื้นบ้าน
ไม่กระปุกค่ะ
ขนม ตลาดสีเขียวอยู่ชัยภูมิพี่น้องตลาดวันศุกร์ จะมีสินค้าจากชาวบ้านเอามาวางขาย โอ้ยนี่น้ำพริก สารพัดน้ำพริก
จะลืมไหมล่ะผัวน่ะ ยิ้มหวานหน่อย พอผัวตายไม่เท่าไหร่ก็หาใหม่อีกแล้ว <laughs> มันจะลืมได้ไหมล่ะนี่ฮะผัวเนี่ย
ตะกินโอ้ยน้ำพริกตะกินเนาะ ค่ะตลาดสีเขียวอยู่ชัยภูมิ ตลาดผัก ชาวบ้านเอามาขายเอง ตลาดปลอดสารพิษ มีหลายอาหารการกินเยอะ ของหวานผักผลไม้ เอารออ๋อเนี่ยพ่อค้ารอ กล้วยก็งาม กล้วยก็งามปาดกล้วย50เป็นตะกินเนาะ อะโวคาโดบะขามหวาน บะขามหวาน
ม่วนก็จะให้เว้าม่วนได้จังได๋
ฟักแมวยอดฟักแมว
คนเว้าจังซี่ก็เป็นจังซี่แหละ
มะละกอ ชมพู่ ฝรั่ง หมดแล้วพี่น้อง นี่ตลาดสีเขียวอยู่ชัยภูมิมีทุกวันศุกร์มีทุกวันศุกร์ตั้งแต่เช้าๆเลยตี 4ตี 5ใครอยากจะมา ตลาดสีเขียว ผักปลอดสารพิษมีอาหารการกินเยอะ จ้ะ ปลอดสารอิลิจ้ะ ปลอดสารอิลิ
อาหารก็ไม่ใส่ผงชูรส
<laughs> เป็นอาหารที่ปลอดสารอยู่ชัยภูมิมีทุกวันศุกร์แม่นบ่คะ ตลาดสีเขียว จะได้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตาทอมยามาน้ำนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้า <laughs>